สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักต้นไม้นะคะ ก็วันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ วันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมาแนะนำนะคะบอนสีเนาะตัวนี้นะคะเราได้มาในนาม เทพอมฤตค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้นะคะได้มาในนามเทพอมฤตเนาะ ก็สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเนาะเขาก็จะมี สีที่เป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆเนาะเห็นไหมเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ ก็ ลวดลายก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนาะคล้ายๆฮกหลงเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็ กระดูกจะเป็นสีเขียวเข้มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมกระดูกจะเป็นสีเขียวเข้มเลย และตรงสะดือนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็จะลึกลงมาค่ะเพื่อนๆก็จะมีชมพูชมพู อ่อนๆนะคะเพื่อนๆเนาะเวลาเขากัดสีเต็มที่นะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆสีขาวแบบนี้เลยนะคะ นี่ใบนี้ก็จะกัดสีเต็มที่แล้วอุ้ยมือดำเพิ่งแยกต้นไม้เสร็จเมื่อกี้นะคะ นี่ส่วนใบนี้ก็ยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ นี่ก็เริ่มโอเคแล้วค่ะ สวยมากๆเลยค่ะสำหรับ เทพอมฤตนะคะเพื่อนๆขานี่ ลักษณะใบนะคะ ก็จะทรงเดียวกับฮกหลงนะคะเพื่อนๆเนาะเห็นไหมจะมีหยักๆนะคะนี่ ปลายแหลมๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ขอบใบก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนาะ นี่อันนี้น่าจะเป็นใบใหม่อะค่ะเพื่อนๆเนี่ยใบใหม่ที่ออกมานะคะ ก็ กัดสีแล้วค่ะเต็มที่เลยเห็นไหมคะนี่ เต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆสวยนะคะเพื่อนๆเนี่ยบอนตัวนี้ค่ะสำหรับ เทพอมฤตนะคะ เนาะนี่ตอนยังไม่กัดสีนะคะ นี่อันนี้เป็นต้นลูกนะคะเขามีหน่อขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหม มีขึ้นมาแล้ว2หน่อนะคะนี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแยกด้วยแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็เลยมาทำคลิป เก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเพื่อนๆขาเนาะสำหรับบอนสีเทพอมฤตนะคะ เนาะ ดูความสวยนะคะสำหรับใครที่ชอบบอนแบบ ขาวๆเนาะสะอาดสะอาดตานะคะเพื่อนๆเนาะทรงก็จะไม่ค่อยทรงก็จะ สูงๆจะว่าไม่ค่อยสูงมากเนาะก้านเขาก็จะออกจะเป็นแบบ ดำๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ออกดำๆดำๆน้ำตาลเนาะนี่เห็นไหมแต่อันนี้จะออกลายๆหน่อยๆนะนี่ดูสิ จะออกลายๆดำๆนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ตอนต้นลูกก็ยังกัดสีไม่ค่อยเต็มที่เห็นไหมก็จะมีป้ายขาวๆเนาะ หรือมันเหมือนฮกหลงขาวอะเพื่อนๆแต่อันนี้เราได้มาในนามเทพอมฤตไม่รู้ว่ามันตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆขาเนาะ ก็แต่สวยมากๆเลยค่ะสำหรับบอนสีตัวนี้นะคะเพื่อนๆเนาะก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เนาะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆขาเนาะก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะสำหรับบอนสีเทพอัมฤตนะคะ ก็ขอบคุณทุก เมนต์ทุกไลค์ทุก Subscribe ทุกการรับชมนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า